เอาละทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับตลาดนัด Free Fire นะครับก็เพิ่งเข้ามาในวันนี้เลยแพ็คระวังแตกนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเรายิ่งซื้อเยอะมันยิ่งลดราคานะครับผมจะทำให้มันถูกที่สุดเท่าที่จะถูกได้นะครับนั่นก็คือ ถ้าถ้าเรามีชุดเทปอย่างนี้ใช่ไหมเราเอาไปใส่เซตอื่นเนี้ยถูกสุดผมได้สองร้อยยี่สิบสามเพชรนะครับผมนี่คือลดแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถามว่าดีไหมอุ๊ยผมว่าดีนะเอาจริงถ้าอยากได้ชุดหรือว่าอยากได้อะไรอย่างเงี้ยชุดใหม่หรือว่าไอ้สไตล์ใหม่เงี้ย ผมว่าเลือกได้นะนี่เลยนะครับถูกลงถูกลงมากนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากได้ชุดแบบเยอะๆก็เลือกได้เนาะอืมผมเอานี่ไปนะครับผมสมมุติว่าผมซื้อสามชิ้นนะ จาก สองพันสิบแปด เพชรนะครับจะเหลือแค่สี่ร้อยเพชรนะครับผมยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะนะครับผม อันนี้ไม่บั๊กอะไรนะก็ผมก็กดซื้อเลยนะครับผมนี่เลยนะครับที่ผมซื้อไปนะครับผมก็สามารถรีอีกรอบหนึ่งได้นะครับผม อ่ะนี่เลยนะครับโอ้ทรงผมหูแมวอุ้ยมีด้วยเหรอ อันนี้ผมแทบจะไม่ค่อยได้มาเห็นเลยนะเนี่ยแล้วก็มีแล้วผมก็ซื้อไปด้วยแล้วกันนะครับถามว่ารถสปอร์ตมีไหมรถสปอร์ตผมมีแล้วเนาะ ผมก็เห็นไหมผมหูแมวนะครับผมบวก ตัววงแหวนนะครับบวกชิ้นส่วนผลึกกล่องด้วยนะครับก็แปดสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับกิจกรรมนี้ผมไม่ได้เห็นนานแล้วอ่ะนานๆทีมันจะโผล่มานะครับนี่เลยเห็นไหมนี่เลยนะครับผมเซตที่ผมได้มานะครับผมแพ็คระวังแตกนะครับผมเปิดเพื่อรับไอเทมทั้งหมดนี้นะครับนี่เลยนะครับผม ทั้งเซตทั้งเซตอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมถามว่าสวยไหมเออสวยนะลองลองเอาไปเล่นดูไหมไปเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันนะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยผมโดนแล้วเพื่อนผมมา เปิดเกมแรกมาผมโดนเลยเนี่ย เพื่อนดีเพื่อนเราดีจัดอ่ะ เอาละงานเนี้ยงานนี้มีเฮผมบอกเลย เฮ้ยผมจับจังหวะไม่ได้อ่ะ
Double kill.
เฮ้ยฝั่งนู้นเขาโหดจัดเลยว่ะ กดชิวๆได้ไหม รู้สึกว่าจะมีตัวโอเคเจอละไง ดาวหนึ่ง สอง สาม คนอยู่ไหนเอ่ย เป็นเพราะเราใส่ชุดใหม่มาแน่เลย
First blood.
โอ้เก็บสีชิวจัดโอ้ my god ล้างง่ายนะ ดาวหนึ่งครับ ดาวสองครับ ดาวสามครับ สี่ตัวครับ ไว้ใจจัดโลลาลาลา โลหนึ่งครับ
Double kill.
อ่าได้มาอีกสองครับ อาหายเลยครับ อืมสอง
First blood.
ใช่มีตัวเหรอ เหลือหนึ่งคน
Double kill.
อื มไม่ได้คิวสินายอ่ะ ไว้